ผู้หญิงเขาจะไม่ป้อนนะครับในโบสถ์ถือกลับไปกินเองที่บ้านได้ นี่คือพิธีกรรมการกินเหนียวดำ นะครับ คนที่ไปกินนี่คือกินเฉพาะเหนียวนะครับน้ำมันห้าไม่มีน้ำมันห้านี้ท่ามกลางนี้จะให้จะบอกคนที่เชว่านทั้ง3 วัน 3 คืน นะครับซึ่งเซตพิธีกรรมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบ EP ต่อไปในส่วนของความเชื่อหรือว่าประโยชน์ในการเจว่าน นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
สุดท้ายแล้วค่ะพี่เมธ ไปแช่ว่านครั้งนี้อยากขอบคุณใครบ้างคะ
การเจว่านครั้งนี้นะครับ ที่ต้องขอบคุณนะครับจะเรียบเรียงมาให้ฟังการเจวันของโกเมศ2568เนี่ยที่วัดเขาอ้อนะครับก็ต้องขอบคุณ สำนัก วัดเขาอ้อนะครับและก็อาจารย์ เกจิทุกๆท่านที่เข้ามาทำพิธีให้นะครับ อาจารย์เปียนนะครับอาจารย์ป้อมนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของฐานทั้งหลายและก็ผู้ที่มาทำพิธีให้นะครับ ซึ่งก็ขอบคุณไปก็ยังกับ อาจารย์ไพลักกิลีนะครับผมศิษย์มีครูเพราะว่าได้ไปสักยันต์กับอาจารย์ไพลักกิลีที่ หน้าวงนะครับ แกก็เลยแนะนำวิธีการเจวันแล้วเนี่ยครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ไพลักกิลี เป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้แต่ที่คาดไม่ได้นะครับก็คือในส่วนของพี่เลี้ยงนี่มีน้องเบสนะครับและก็น้องเบิร์ดนะครับในทีมนี้เขาน่ารักมากเขาดูแลอย่างดีนะครับ ไม่ขาดตกบกพร่องก็เป็นว่าได้นะครับแล้วก็ทีมงานของน้องเบส ทั้งหมดนะครับที่ว่าช่วยกัน ต้มยาให้ ดูแลให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็ดเหงื่อหรือว่าให้น้ำกินหรือว่าดูแลเรื่องอุณหภูมิน้ำตรงนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย นะครับและก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่รวมทีม ครั้งนี้ด้วยในการเจว่านนะครับ และสุดท้ายที่ขอบคุณไม่ได้ก็คือ คุณภรรยาเพราะว่านี้ให้โอกาสไปเจว่านปีเล็กนะครับแต่ว่าอาจจะค่อยช่วงปีต่อไปนะครับถึงไม่แจกันต้องไปเพราะอาทิตย์มีครู นะครับก็ขอบคุณ ผู้รับชมทุกท่านนะครับที่ได้ศึกษาข้อมูล และก็ฟังประวัติในการเจวันของผมครั้งนี้นะครับโกเมศก็ขอขอบคุณไว้ในที่นี้ด้วย โอเคนะครับพบกันไหม ตอนไหมปีที่2ถ้ามีโอกาสครับขอบคุณครับ
หวังว่าคลิปจะแบบเป็นประโยชน์กับสำหรับคนที่อยากไปแช่ว่านนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมถามมาใต้คอมเมนต์ค่ะเดี๋ยวให้โกเม่ตอบนะคะ
โอเคขอบคุณครับ